แล้วถ่ายตรงไหน ไม่รู้คือตัวอะไรเดินได้
<laughs> ตัวอะไรยังแม่ไม่รู้เลยเนี่ย เออไทย เป็นตัวอะไรเนี่ย
มันยกมา
มดหรือเปล่า มดไหมอะ ดูไม่ออกว่าตัวอะไรเนี่ย
มันเป็นแมงสีส้มๆมันเป็นแมงสีส้มๆ
มันยกอะไรเนี่ย <laughs>
แล้วมันเป็นแมงสีส้ม
มันยกอะไรมันยก
มันยกไม้มันเป็นแมงสีส้มๆ
เออ
ปวกเหรอ
ไม่รู้ตัวอะไร
มันถ้ามันยกไม้
<laughs>
มันแสดงว่ามันจะเป็นปวกหรือเปล่า
มันยกน้ำหนักได้กี่เท่าของตัวมันเนี่ย ตัวชิ้นเนี่ย มันยกน้ำหนักได้กี่เท่าของตัวมันเนี่ย
เออ
<laughs> มันยกไม้แม่ก็เลยว่าตัวอะไรมันเดินมา เนี่ย
สะท้อน
<laughs> มันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันจะมาหาไหมเนี่ย จะเดินมาหาเราไหมเนี่ยอ่ะ มันจะเดินมาหาเรามันก็เดินมาหาเรานะ <laughs> มันไม่กลัวเราเลยนะ มันไม่กลัวเราเลยนะ
เออ ลุงถ่ายติ๊กต็อก ถ่ายติ๊กต็อก
<laughs> มันไม่กลัวเราเลยอ่ะ มันแบก
เฮ้ย
<laughs>
เมื่อกี้มันเป็นอะไรอ่ะ
ดูตัวมันดูตัวมัน
ดู
ดูตัวอะไรอ่ะ
ดูร่างกายมัน
มันเป็นมดหรือเปล่าเนี่ยมดใช่ไหม
ไม่ทำไมเป็นสีส้มอ่ะ
เออตัวอะไรก็ไม่ แมงอะไรไม่รู้ มันแบกอะไรวะเนี่ย มันแบกใบไม้เหรอ ใบไม้หรือเปล่า เออตัวอะไรวะเนี่ย
ดูดีๆก็เป็นเหมือนไม้
ไม้เหรอ
ใช่ดูดีๆก็เป็นเหมือนไม้อ่อน
ใบไม้หรือเปล่าใบไม้แห้งหรือเปล่า <laughs> มันเล็กมากเลยมองไม่ถนัดเนี่ย
ๆก็เลยต้องใช้กล้องซูมเลย
ซูมก็ยังดูไม่ออกเลยอะ
มันเล็กเท่า
มันตัวอะไรไปแล้ว บินด้วยนะบินด้วยนะ
บินได้แต่ว่าหนัก
ไปไหนละ ไปไหนละอ๋อนี่ไง
บินได้แต่ว่า มันคือตัวอะไร
<laughs> มันคือตัวอะไรเนี่ย มันบินได้นะตัวอะไร มันแปลกยังไงเนี่ยซูมไป มันเอาอะไรอ๋อมันเอาปากมันกัดเหรอ ตัวมันเหรอ
ปะ
ซูมไปก็ยังดูไม่ ค่อยออกเลยอะดูตัวอะไรอะ
แต่ก่อนเราเจอตัวอะไรด้วยอ่ะ
อืม ขนาดซูมแล้วยังดูไม่ออกเลยมันตัวอะไรอะ เออ มันชอบมาเดินเล่น แมงมันชอบมาเดินเล่นบ้านเรายังไงเนี่ย เออ ดูก่อน
ทุกคนเราเจอ
ดูก่อนว่ามันเอายังไงเนี่ย
ตัวอะไรเดี๋ยว
มันเอายังไงเนี่ย มันเอาอะไรกัดเนี่ย มันมองไม่ถนัดเลยอะ ซูมแล้วก็ยังมองไม่ถนัดเลยอะ เนาะ
ใช่
อ่ะมันเอาอะไรอะ
มัน
มองไม่ออกอะ มันเอาตรงคอ มันเอาอะไรเนี่ย เอาอะไรคาบมา มันมองไม่รู้เรื่องอะ เอาเล็กอะ
ทุกคนเราเจอตัวอะไรด้วยมันแปลก
เออ